เฮ็ดหยังเราต้องมาทำงานบ้านลำบากลำบนจังซี่ สิมีใครสักคน มาเป็นรักแท้เฮา สิมีบ่น้อ ใครสิมาช่วย มีแต่คนใจร้าย
นี่หลอน นาง Cinderella บ่นอะไรยะ ทำงานให้เรียบร้อยนะวันนี้น่ะแล้วอย่าทำอะไรเสียหายล่ะ
แต่ว่าหนูอยากสิไปงานเต้นรำอะค่ะ
<laughs> น้ำหน้าอย่างหล่อนนั่นเหรอจะไปงานเต้นรำเป็นได้แค่คนรับใช้เท่านั้นละอย่าหล่อนน่ะ สวยได้ครึ่งของลูกสาวฉันก่อนเถอะ ลูกจ๋า เปลี่ยนร้านแต่งหน้านะลูกร้านเก่าไม่เอาแล้วนะ
มันสวยแล้วบ่ค่ะ
งามสุดยอดแล้วล่ะจ้ะ เจ้าบ่ต้องมาอิจฉามันนายังเจ้าบ่มีผู้ชายผู้ใดมาเสื่องตาเบิ่งดอกหญ้าเขาย่านเสียสายตา แม่จ๋า เราไปกันเถอะจ้าเดี๋ยวเจ้าชายจะรอ
โอ้ไปสิจ้าลูกจ๋า
แต่ว่า
ไม่ต้องมาแต่ บอกให้ทำก็ทำไปสิ ไปเถอะนะลูกนะ อย่าไปเสียเวลากับมันนาง Cinderella
แม่เลี้ยงใจร้าย ลูกก็ใจร้าย จะมีคนดีมาช่วยได้บ่เนี่ย โอ้ ธิดาช้าง เธอเป็นใคร
เอา จำนางฟ้าไม่ได้เหรอคะ
นางฟ้าที่ค่ะ
นางฟ้าผู้ใจดี นางฟ้าหอยโข่
โอ
ง้
นางฟ้าหอยโคงค่ะ
ค่ะ
นางฟ้าทำอีหยังได้อะคะ
อดทำได้หลายอย่างล่ะค่ะ น่าสงสารนะ Cinderella อยากได้อะไรบอกนางฟ้าสิ นางฟ้าจะเสกให้
นางฟ้าเสกได้ที่ค่ะ
บอกนางฟ้า เดี๋ยวนางฟ้าจะเสกให้ ไม่ต้องพูด เดี๋ยวนางฟ้าจะเสกมาให้เลย ดูให้ดีนะ 1 2 3
โอ้
เป็นยังไง
ว้าวเจ้าชาย อู้นางฟ้าเสกเจ้าชายให้ Cinderella
นางฟ้าทำได้
อุ้ย
Cinderella.
เจ้าชาย โอ้ เจ้าชายก็มาเหม็นเขียวครับเจ้ เจ้าชายอยู่ไหนเจ้าชายคอยแน่เจ้าชายคอยมาเอาอย่าเข้ามา